สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ มาพ้อกับแม่หนุ่ยสายสายจักหน่อยบ่แม่นสายละเที่ยงแล้วจ้า เอาเบิ่งพี่น้อง ฝนตกบ่ลืมหูลืมตา เศร้ากันเศร้าได้ดามข้าว เบิ่งหัวหน้าเอารถมาปรับดิน ว่าสิเทถนน ว่าสิเทถนนจักหน่อยเอา เพื่ออำนวยความสะดวกในการไปมาของศิลปิน แต่ว่าก็เฮ็ดหยังบ่ได้ตอนนี้ คือรอให้ฝนหยุดอย่างเดียวละจ้ะ จื้นแฉะไปเบิด หลังจากที่ไลฟ์สดที่ผ่านๆมาเนาะ พากันมีแต่อยู่กับอยู่รถมันติด หัวหน้าเพิ่นก็เลยสิอำนวยความสะดวกให้พี่ให้น้องให้ศิลปอกศิลปินได้ไปมาง่ายสะดวกสบาย เราเลยเอารถมาปรับดิน ว่าสิเทคอนกรีต รอฝนตกก่อน พี่น้องเอ้ย ทงไฮ่ทงนาแนมไปหม่องใดมีแต่น้ำขาวอากลากอยู่ซุมื้อนี้ มื้อเช้าไปยามด่างก็ได้อยู่ แต่ว่าแม่หนุ่ยบ่ได้ถ่ายเพราะว่าแม่หนุ่ยบ่ได้ลงน้ำนำพ่อแหลม ตอนนี้ท้องฟ้านี่บ่มีช่องว่างเลยพี่น้อง เป็นยางย้วยย้วยไปเบิด ส่วนอาจารย์นักดนตรี เพิ่นกะพากันเตรียมขยอยขยอยเข้ามาเริ่มสิซ้อมกันแล้วจ้ะ เพราะว่าเราสิไลฟ์สดกลุ่มปิดอีก ในรอบนี้ก็คือวันที่หนึ่งที่สอง ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท พี่น้องสิได้พบพ้อกับพ่อเฉลิมพลมาลามคำน้อยนักน้อยหนาเด้พี่น้อง สิได้พ้อเลาเพราะว่าเลาบ่ค่อยออกบ่ค่อยรับงานปานใดเนาะไลฟ์สดเนี่ยบ่แม่นถือว่าเป็นครั้งแรกบ่ที่เลาสิมาสาวน้อยเนี่ยพ่อเฉลิมพลมาลำคำรอเมียพี่เผลอลำลำยองน้องหินห่าวบ่หญิงลีศรีชุมพลบ่ว่าสิเป็นพ่อเอะจากระเบียบเต้ายอง ผู้ใดอีกแน่ดอกอ้าวทางนี้กะเพิ่นพากันขนน้ำเตรียมสิไปใส่บ่พี่น้องอ้าวไปทักทายพ่อใหญ่หวังกับอาจารย์ทินจักหน่อยก่อนพี่น้อง หัวหน้าดนตรีเพิ่นก็มาแล้ว พ่อใหญ่หวังสวัสดีค่ะ อาจารย์ทินสวัสดีค่ะ
มาท่ามกลางสายฝน
ฮะ
มาท่ามกลางสายฝน
เอาคือบ่มาแต่โต
นะ
เอามานำเฮ็ดหยัง
จักมันมาน้ำกัน มามือนี้แต่ว่า ฟองตกห้ามฟองครับน้ำน้ำทางมา อันว่าที่ขี่รถใหญ่ใหญ่มาบ่คือจังเศร้า
ว่าแม่นย้านรถเปลี่ยนบ่
กะแม่นน้ำกะแม่นอันนึงไม่หันละ
<laughs> ตกบ่ตกอยู่บ้านตกแรงบ่
ตกตกแห้งแล้วก็ลิ้นแล้วก็เศร้าเศร้าแล้วก็รถเดือก็ย่ำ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 มาคือกันนี่ล่ะ
อืม
ขอในเด้ออาจารย์
เขาเขางามไป
เขาเขา
ขอรบกวนในเด้อผมสิถ่ายเอาผมสิถ่ายส่งตรงนี้
เขากับหัว เขากับหัวตะเส้น ปุ๋ยเมนูกับบ่ทันงามปานใด
อืม
มันมีมันมีแต่หญ้า
คือกันบัดนี้ของหัวหน้านี่
หญ้ามันก็บ่งามปานนี้ตัวอันเขาเขาผมเขาจะมาเขาอีเตี้ยค่านี่ให้หญ้ากับเขายำเบิ่งกันบ่ออก
เอาใส่เขาอีเตี้ยบ่
แต่เขาอีเตี้ยพันพันเตี้ยเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่ามันจังจังหลายๆบาดเดี๋ยวมาท่วมกับแรงแล้วมันเบิ่งก็บ่ออก
ฝนอั่นฝนมาเวลาข้าวมันแกนแล้วเนาะมันมันเพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
มันมันเปลี่ยนแล้วบัด
กระแด้งบ่
แม่นมันมัน มันเขามันใหญ่บ่สู่หญ้าแล้วหญ้ามันมันมันมักแต่แท้เลยเลี้ยง
อืม
เขานี่มันมันมักน้ำบัดนี้เขาอีพันเตี้ยนี่บัดนี้น้ำมันบ่มี
อืม
หญ้ามันท่วมกันนี่ว่าจักว่าหยังไม่หยังแล้วว่านปุ๋ยใส่กันมาจักว่าหยังเขียวบ่เขียว ใส่กันค่านี่ไม่นุ่ยเยอะนี่เขาอ่ะ
เออ
หมู่นั่นก็มีแต่หญ้าท่วมมันไปซ่อมมันโอ้ยยามมันเป็นเกิดห่วงมันสิจะเป็นจังไดบู้จังเป็นจังไดยามเกี่ยวเขาก็สิเอารถเกี่ยวก็สิลากใส่กันแล้วก็อันหมากหญ้าไปล้ำกันหั่นล่ะ
เออเป็นตาได้เกี่ยวอยู่บ่
มันก็สิได้เกี่ยวมันมันมีน้ำโอ้จอยแก่อยู่
อืม
แต่ว่ามันแห่งสิเกี่ยวเครื่องกันกับหมากหญ้าร่วมกันไปหั่นล่ะเอาเนี่ยใหญ่ๆลงสีเขาสิฮอนออกแล้วที่ว่าแต่ดอก
<laughs> กินข้าวมาไปนี่
นี่ก็กินข้าวง่ายมาแล้วครับยังแต่ข้าวสวยพุ่นแล้วจังสิลบกวนได้เฮ็ดบ่กับข้าวสวย
ได้หยังกิน เฮ็ดคือเก่าล่ะ
เออครับครับก็สิไปกินนั่นบ่ล่ะมันก็บ่แม่นสิแปรสวยแล้วเรือ
บ่เที่ยงแล้วเดะเนี่ย
ที่เที่ยงอะที่ผมบ่ได้ใส่นาฬิกามามื้อนี้ลืมจังว่าเที่ยงจังหยังมันคืมบ่เห็นฮอดแดดแพตะเว้น
ได้กินข้าวงายกับหยัง
ผมมันได้ข้าวง่ายมื้อวานนี่แม่อันดูเพิ่นซื้อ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 ไก่น้ำอ้ายเฮียนข้างกันแล้วล่ะก็เลยนึ่งกิน
อืม อืม
นึ่งมันก็บ่เบิดเลยอุ่นกินยามมื้อเช้าอีก
บ่มาตัวนี้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มาเพิ่นว่ามื้อรอสิไล่เพิ่นจังสิมา
อืม เอา
นอนเบิ่งอันหนังโทรทัศน์น้อยเพิ่นในในโทรศัพท์เฮียนเพิ่นแล้วฝนตกห่มผ้าแพรเซย
เออ
เอ้ยจ้างก็บ่มา
มื้อหนึ่งคือว่าอั่นท่านอำมาตย์การชัยไปหาบ่
แม่นท่านอามาตย์การไทยเพิ่นซื้อซีนไปกินลำเฮียนนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นเป็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปยามอยู่เฮียน
เอาคือได้ยินข่าวว่าเพิ่นออกรถใหม่เห็นของเพิ่นไป
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นถ่ายอยู่เพิ่นบอกให้ฟังอยู่เพิ่นว่าเพิ่นออกรถเพิ่นก็สิกลับมามื้อนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปไปนอนเพิ่นคืนนึงอาจสิกลับมื้อนี้มื้ออื่น
เออ ไปไสเพิ่นเมียบ้านติ
เพิ่นไปบ้านเพิ่นไปเจิมรถเพิ่น
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นออกออกไม่เราไปเจิมบ้านที่ว่าอยู่ไปเจิมไก่แท้มันนี่สิเจิมให้แต่ว่าที่ว่า
ยี่ห้อหยัง <laughs> อาจารย์หวังแห่งขลังว่าติ
แห้งขัง
<laughs>
คันคันเมาเราครับกับหลับในเนี่ยไปเจิมพ่อสิบวัดว่าแต่ดอกว่าสิว่าอยู่
เออ
ย่านเพิ่นนั่นเบ้าไปหลายเลยว่าว่า
เออ
เออไปเจิมวัดใดก็ซ้ำเก่าละคันเมาเราครับกับหลับในสันดอก
กับหลับในว่าติ
อืม
เพิ่นเทิร์นเพิ่นเทิร์นหรือเพิ่นออกใหม่
อันกับ เพิ่นออกใหม่เด้รถมือแรกได้ป้ายแดง
บ่นึกว่าเพิ่นเอาอันอีเขียวน้อยเพิ่นไปเทิร์น
บ่บ่ไปเทิร์นอีเขียวน้อยเพิ่นเอาขึ้นแม่บ้านเพิ่นให้พี่
โอ้ให้อ้ายเพิ่น
ให้อ้ายเพิ่นขับไปครับกับกับพ่อจะไปธุระ
เออ อืม
อีเขียวเขียวน้อยเพิ่นนั่น
อ่าพี่น้องฟังเด้อผู้ใดออกรถใหม่นั่นฟังอาจารย์หวังบอก
เอามาให้สิเจิมให้ให้ก็ได้
เออ เออเพราะว่าถ้า
แห้งขังดอกคัน เอาไปเจิมวัดได้ ก็คือเก่าละคันบ่มีเงินส่งวัดน่ะ
<laughs>
ใส่เหลือบ่ได้เราหลวงปู่นั่น
เออกับหลับในกับอันเมาเหล้าว่าติ
กับหลับหลับในกับเมาเราน่ะต่ำคือเก่า
เออ
อืม มานี่สิเจิมให้แล้วล่ะบ่หลายดอกสิ้นโลดเดียว
อัน เออที่แน่ๆก็คือขับขี่ปลอดภัยล่ะเนาะระมัดระวังอะล่ะอย่าประมาทเท่าละเนาะพ่อหวัง
ครับพี่ปอดแมนครับ ครับก็อย่าอย่าประมาท
ท่อนตัวคนขับรถขับเรือใช้รถใช้เรือ
เมืองถนนเฮาครับเมืองช่วงเป็นตะแลนไว้บ่ไว้มันโค้งบ่โค้ง
เออ
แนวง้อคือแขนแขนศอกมีแต่เหยียบเอาเหยียบเอาปีนลงถนนตัวนี้
อืม
มีแต่ว่าเจ้าของไปได้
จัง จังแท้ฝนตกจั่งซี้พี่น้องขับรถขับเรือก็ระมัดระวังเนาะจ้าเนาะ
แม่น แม่น
เออถนนมันลื่นเพิ่นว่า
ถ้ามาถนนมันยังมันเอียงถนนมันบ่ทางมันต่างระดับกันเฮาแบบมันลื่นมันเมินมันถลายไปในรถเฮาเหยียบมาแล่นแห้งเฮาเบรกนี่มันเมินปูดไปเลยเด้
อืม จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อหวังค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งเขาจักหน่อยโอ๊ยไปได้บ่ล่ะฝนคือแยะๆๆอยู่
เขางามบ่ยังล่ะผมเคยเขาวัด
ไปบ่ได้ดอกพี่น้องพู้นเบิ่งไกลๆเอาเด้อจ้าเพราะว่าฝนตก อืม เขียวปึดอยู่พู้น รินอยู่เบิดมื้อเด้พี่น้องรินอยู่จั่งซี้ล่ะ เสื้อผ้าตากสองมื้อก็บ่แห้ง อืม บรรยากาศดีค่ะตอนนี้ พ่อนอนห่มผ้าอยู่ในห้องพู้นเพราะว่าช่วงบ่ายพ่อเลาสิเดินทางไปงานป๋าช่วยเนาะค่ะ ไปหัวหน้าว่าสิพาไปฟังพระสวดอภิธรรม แล้วก็กลับมื้อ มื้อพระราชทานเพลิงศพเพิ่นค่อยสิไปเนาะค่ะพู้นแหล้วแม่นุ่ยใช้ภาษาแหม มื้อส่งสการก็ค่อยสิไปอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะ แม่นุ่ยบ่ได้ไปนำพ่อดอกเพราะว่าแม่นุ่ยต้องเฮ็ดอาหารให้อาจารย์นักดนตรี อืมถ้าพ่อไปค้างคืนแม่นุ่ยค่อยสิได้ไปเพราะว่าแม่นุ่ยบ่กล้าอยู่คนเดียวจ้ะ ถ้าพ่อไปกลับแม่นุ่ยก็บ่ได้ไปบ่ไป พายุเข้าจั่งใดก็ เบิ่งแยงสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ
เนื้อเนื้อยังเนื้อซื้อมาจาก เนี่ยนะโอ้ยน้องมันก็ได้ครับมันดิดแปดเล็กย่างมันดิดด้านปลอดไฟผมย่างปลาหมึกไว้ไว้สั่น ห้านั่นก็ได้ มาเลยกัน เอาไปย่างโอ้ยน้อยน้อยอยู่ขอย่างเนี่ยผมเดี๋ยวผมก็ดอกแต่นี่ไอ้นี่ปิ้งไก่เขาขอแล้วไม่เนี่ยผมก็ย่างหมา
โทนสวัสดีครับ
ครับ
เอาน้ำไปไหน
เอาน้ำไปงานปลาช่วยครับ
อ๋อ จะเดินทางไปบ้านป๋าช่วยวันนี้
ครับ
สร้างกับน้ำหวาน เลยมาขนน้ำขึ้นรถ เตรียมจะออกเดินทางบ่ายนี้ บ่บ่ร้อยแพ็คขึ้นบ่นี่ น่าจะประมาณร้อยแพ็คนะพี่น้อง ทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official ก็ขอแสดง ความเสียใจกับครอบครัวป๋าช่วยเนาะพี่น้องเนาะที่ได้สูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รักยิ่งไปเนาะค่ะเนาะ
ไม่หวานที่ต้องเรียงฝั่งนี้ไปด้วย เรียงพื้นขึ้นมาก่อน <coughs> เรียงพื้นขึ้นมาแล้วก็ให้มันมาเสมอ
เตรียมเดินทางออกเดินทางแล้ว
ครับโอ้
สู้ๆอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสกรขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสำบายดีค่ะ